อ้าวแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้คือช่อง Agong เช่นเคยนะครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเด้อ ใครที่เลื่อนผ่านไปผ่านมาฝากด้วยนะครับ ไป วันนี้นะครับ ผมจะมาแต่งรถเออไม่รู้วันนี้ไม่รู้จะแต่งอะไรดีเนาะ อืม พอดีรถเยอะเนาะ รวยนะรถเยอะ แต่งอะไรดี แต่งแบบรถแปลกๆเอาไปญี่ปุ่นไหม อืม อะไรดี เลือกลองเลือกดู ใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อนังเด้อโอเยฟิน ใครที่เลื่อนผ่านไปผ่านมาฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เออฮอนด้าแล้วก็รีวิวไปเกือบหมดแล้ว อะไรดีนะ คนดังจากภาคสามเหรอเออ ภาคสี่เซนน่า มารีวิว อะไรวะ อืม ว่าวันนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถตู้ซิ่งไหมรถตู้ซิ่งไหมเอาจัดเลยป่ะล่ะ เนี่ยรถตู้ซิ่งไป รถตู้ซิ่งอ่ะไอ้รถตู้จับเด็กรถตู้จับเด็กมาเลือกลายกันเลย โฟกสวาเกนนะครับเจ้าโฟกสวาเกน รถตู้นะโฟกแวนโฟกแวน เฮ้ย รถสกูปปี้ดู Where are you? I got for where we do now สกูปสกูปปี้ดู ไปบายไปสี่หมื่นไป โดนอีกแล้วสี่หมื่น ไม่รู้เงินจะหมดวันไหนเนี่ย รถสกูปปี้ดู Where are you? ไอที่ไอบริษัทกำจัดผีนะครับสกูปปี้ดูเนี่ย ไป เราดูเปิดที่มันเปิดอะไรได้บ้าง ใครชอบนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อคนที่เลื่อนผ่านไปผ่านมาฝากด้วยกันเด้อฝากด้วยเด้อ อุ้ยข้างหลัง เครื่องอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเครื่องแบบนี้ ไป ไปแต่งกันเลย รถสกูปปี้ดู โอ้โหเครื่องเดิมแน่นจะได้นะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเครื่องเลยมา เดี๋ยวสกูปปี้ดูไปออฟโรดไหมจัดไปดิลองสกูปปี้ดูออฟโรดดู โอ้ฟุกสวาเกนไม่มีนะฮะ เอาเอาใส่อันเดิมสวยดิ ทุกไอ้ยัดเขาเขาใส่อะไรมาเราใส่อันนั้นนะ <laughs> เครื่องโคตรโหด เครื่องของนิสสันนะมาลงกับสกูปปี้ดู โอ้โหเสียงเครื่องได้ใจจัดอันนี้เราเน้นแบบเกียร์นะครับก็คือ โห โฟล์คสวาเกน รถสกูปปี้ดู รถสตุ๊ปอะไรสกูปปี้ดู โอ้โหเท่เว้ยรถเตี้ย ตัวใจใจใจเท่ เออ ตีน้ำหนักเออลดอีกร้อยเจ็ด เท่จริงนะเนี่ย โคตรเท่อะคุณไปดูใครชอบครับอยากให้แต่งรถแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ด้วยเด้อ ใครที่เลื่อนผ่านไปผ่านมาฝากด้วยเด้อ หรอยัดยัดเข้าไประบบเกียร์ เลสสักแปด speed แล้วกัน ใส่โช้คใส่เลสใส่ diff กูไปดูออฟโรดมา รถสี่หมื่นดอลลาร์ก็หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันครับประมาณนี้ราคาประมาณนี้โคตรแพง จูนไป ตัดจูนเลยเราเล่นแรงแล้วก็เน้นแบบออฟโรดด้วยเออ เราแบะเราแบะ อาโนนิ่งนงนานี่โนนี่นงนาดินละโบ ตรงโตตรงตรงไป สิ่งสิ่งกันเว้ย สิ่งสิ่งจะกูไปดูสิ่ง ไปเดี๋ยวเรา mark ไปออฟโรดกันเลย ลุยลุยสายลุยไป
Turn around when it is safe to do so.
โอ้ โคตรซิ่งจัดซิ่งจัด โอ้เปลี่ยนเครื่องโคตรแรงอ่ะ โอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยมัน ไป โอ้โหซอยเกียร์ เออ สามร้อยว่ะแต่กูไม่ดูเนี่ยกำจัดผีสบาย อย่างเงี้ย ไปเข้าโค้งแหม
Four hundred meters, turn left.
รถบ้านตื่นมันยกบ้านแน่ ใครชอบนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสกูปปี้ดูออฟโรดมา รถสกูปปี้ดู ไปเอ๋กระแทกไอ้เอ้ยไอ้ไอ้ เข้าแห เอ้ยเอ็นเอ็น เอ็นโอ้โหมันเว้ยมันเว้ยสกูปปี้ดูเอ๋ ไอ้ ออฟโรดดีอ่ะโอ้ยกหน้าหมดแล้วไปเอ็น เอ็นเอ้ยความตายกันนะรถ อืม อืม ไป เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย กระแทกซะเยี่ยนเลย เอ้ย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  เอ้ยความตายเอ้ยเอ้ยกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไป ชนแหกชนลงเขาเอ้ยลงห้วยโคตรดีอ่ะเอ้ยแต่ว่ามันนะเนี่ยเครื่องโคตรมันอะออฟโรดวิดีโอไปตะกูไปดูรถตะกูไปดูโป๊กตะวะเกนเน่ เน้นเน้น ผมเปิดโหมดในนี่ก่อนเปิดโหมดแบบว่าให้มันมีมี ความแตกหน่อย เอ้ยเอ้ยหิมะเหรอหิมะเหรอหน้าหนาวเหรอฮะเดี๋ยวเจอตะกุบไปดูขึ้นเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ย กระแทกเน้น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  ดันขึ้นไปเอ้ เอ้ เอ้กระแทกเออฟาดเสาไฟเอ้ย เน้นเน้นหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว เอ้ยเอ้ยเน้นเน้น กระแทกเอ้ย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  เอ้ย ไปก็ไปเรื่อยๆอย่าวันอย่าวัน ฟาดฟาดเขาเรียกว่าฟาด ตบไอ้เรียบ ตบตบไอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ไอ้คืออันวิ่งกันวิ่งปานทอง ตบตบตบ ตบตบตบแหม โอ้ยโคตรเสียวโอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยเน้นเน้นเน้น เอาละครับผมขออนุญาตพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่รถมันจะพังมากกว่านี้ครับใครถูกใจชอบใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้ที่กดเลื่อนผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผู้ทำมาตาสามารถมาตาเพียงกระทืบกดติดตามกระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบทุกอย่างที่จะกดได้เข้าใจบ่ ผู้ทำมังตาสังมังตาเรียก